หายใจลึกๆทำจิตให้ว่างทำใจให้ใสให้สว่างให้สงบเนาะ คือการสวดมนต์สวดมนต์คือยาทาภาวนาคือยากินโรคทั้งหลายทั้งปวงคือความทุกข์ ทำยังไงจะให้หายทุกข์ทั้งกินทั้งทาวันนี้จะพาสวดมนต์ปฏิจจสมุปบาทนะจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า เนาะ แล้วมันเป็นเหมือนกับว่าเปิดขุมทรัพย์ นะ ให้ทุกคนทำจิตให้ดีนึกถึงบุญกุศลของเราทุกๆบุญที่เราทำมาทั้งหมดวันนี้ก็อนุโมทนาสาธุกับโยม โยมพี่เนาะเรียกโยมพี่นะได้ถวายกล้อง ในการเผยแผ่พระศาสนาของหลวงแม่นะก็คือ โยม โยมสิริวัล
ที่แวนคูเวอร์ค่ะ
นะ ที่
ที่แวนคูเวอร์
ที่แฟนครูเบอร์
ค่ะ
แล้วก็คุณป้ายังเอาอ่านให้หลวงแม่แน่นะ
คุณป้าพยาวฟรีฟรีเดนค่ะ
อืม
แล้วก็หนูค่ะเรไรโฮเฟอร์ค่ะ
เออ
แล้วก็พี่ลำดวนจันศรี
ดังๆ
คุณนุจรีเข็มเพชร พี่นิตยาสอนอะไร
ศรีสมบูรณ์
ศรีสมบูรณ์ดานิลาทรีเฟนกรุ๊ป
อ่า
สาธุ
พูดภาษาพูดภาษาเยอรมันสักหน่อยดิพูดภาษา
อนุโมท นาสา ธุ
อ่
ดันนี่
พูดอะไรก็ได้
า
ชื่ออย่างภาษาไทยน่ะ
ไม่ไม่พูดอะไรก็ได้
อ่
พูดอะไร
เป็นภาษาเยอ
า
ก็ได้
รมันนะ คะ
heute wir sind äh, was sagen wir äh,
Gespende für die Kamera.
Gespende für die äh, für die ähm, Kamera. Erste Frau, die große Spende ist die ähm, Tante Silivan, die Vancouver, und, äh, und äh, Papa Yao Frieden und ich bin selber Rerai Hofer und คุณลำดวนจันทร์ศรี and เอ่อแล้วก็คุณนุจรีเข็มเพชร <laughs> Und พี่นิตยาศรีสมบูรณ์ und dann die ähm, Daniela Triefenkober, die ähm, Tochter von der Basilivan. Und heute wir sind sehr, sehr zufrieden, dass wir heute die ganze hier mit den
Die Obermeisterin.
die Obermeisterin äh, getroffen haben.
มโนราเคลียร์เอาชื่อเพิ่นด้วย
Ähm,
Mhm. Obermeisterin
มโนรา
Manora.
Obermeisterin Manora, dass wir heute habe mit Ihnen getroffen habe. Wir sind sehr, sehr zufrieden und wir sind alles glücklich dabei und alles mit Freiliche und ja,
กลึกกลิ
glücklich.
จ้ะ <laughs> สา
Und wir sehr, sehr dankbar, dass wir heute alles da sind.
ธุ
พอให้เป็นทางการมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ
Ja?
จ้ะสาธุส
โอเคปะ
สาธุ
สาธุ
าธุ
มันเลยวะมันงงมันไม่ได้เตรียมตัว
เนาะวันนี้หลวงแม่ก็ จะนำเอากล้องที่ถวายหลวงแม่ในวันนี้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ เพื่องานของพระศาสนาที่หลวงแม่ออกเผยแผ่พระศาสนาไป ทั่วโลกที่หลวงแม่เดินทางไปประเทศไหนก็จะนำเอากล้องที่ถวายเนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์เพื่อที่จะ ให้ สาธุชนทั้งหลายได้เห็นภาพบรรยากาศหรืองานที่หลวงแม่ทำเผยแผ่พระศาสนาเนาะขอให้บุญครั้งนี้จงส่งผลให้ทุกท่านได้ประสบแต่ความสุขความเจริญท่านปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จผล โดยเร็วฉับพลันนะท่านมีทุกข์สิ่งใดขอให้พ้นทุกข์ในสิ่งนั้นเนาะ
สา
อิทาภิกขเวอริยสาวโกปฏิจจสมุปปาทันเยวะ สาธุกังโยนิโสมนาสิการโรติ ภิกษุทั้งหลายอริยสาวกในธรรม วินัยย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดีซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั้นเที่ยวดังนี้ว่าอิมัสสมิงสติอิทังโหติ ด้วยอาการอย่างนี้เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมาสุปาทาอิทังอุปัชชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิมัสสมิงอาสิติอิทังนะโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสนิโรธาอิทังนิรุชติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป ยะทิทัง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คืออวิชชาปัจจยสังขารา เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย จึงมีสังขารทั้งหลาย สังขารปัจจยวิญญาณัง เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณวิญญาณปัจจยานามรูปัง เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป นามรูปปัจจยาสลายต นัง เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสลายตนะ สลายตนะปัจจยาภัสโส เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัย จึงมีผัสสะ ผัสสะปัจจยาเวทนา เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย จึงมีเวทนา เวทนาปัจจยาตัณหา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัย จึงมีตัณหา ตัณหาปัจจยาอุปาทานัง เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัย จึงมีอุปาทาน อุปาทานปัจจยาภโว เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัย จึงมีภพ ภาวะปัจจยาชาติ เพราะมีภพเป็นปัจจัย จึงมีชาติ ชาติปัจจยาชรามรณังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาสัมภวันติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสะทั้งหลาย จึงเกิดขึ้นครบถ้วน เอวเมตัสสะเกวรัสสะทุกขขันธัสสะ สมุทัยโยโหติ ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ หากวิชาชเยวะ
อาเสสาวิราค
นิโรธา สังขารนิโรโธ เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือ แห่งอวิชชานั้นเดียว จึงมีความดับแห่งสังขาร สังขารนิโรธาวิญญาณนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งสัง
ขาร จึงมีความดับแห่งวิญญาณ วิญญาณนิโรธานามรูปนิโรโท เพราะมีความดับแห่งวิญญาณ จึงมีความดับแห่งนามรูป นามรูปนิโรธา
สยต
นะนิโร
สรายตนะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งนามรูป จึงมีความดับแห่งสรายตนะ สรายตนะนิโรธานิโรธา ภาสานิโรโท เพราะมีความดับแห่งสลายตนะ จึงมีความดับแห่งภาษา ภาสานิโรธา เวทนานิโรโท เพราะมีความดับแห่งภาษา จึงมีความดับแห่งเวทนา เวทนานิโรธา ตัณหานิโรโท เพราะมีความดับแห่งเวทนา จึงมีความดับแห่งตัณหา ตัณหานิโรธา อุปาทานิโรโท เพราะมีความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปาทาน อุปาทานิโรธา ภาวะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ ภาวะนิโรธา ชาตินิโรโท เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ ชาตินิโรธา ชรามรณังโสกปริเทวทุกขสโม
มัน
สุปายาสานิรุชันติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั้นแล ชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนาสุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น เอวเมตัสสะเกวลัสสะทุกขขันธัสสะ นิโรโทโหติ ความดับลงแห่
ห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้
นี่
ดังนี
ดังนี้้ สาธุนะ
สา ธุสา
เราก็มีความตั้งใจสวดถึงแม้จะสวดกุกกักขักบ้าง แต่เราก็สวดจบจนได้
ค่ะ
นะก็ขอให้ทุกคนมีความสำเร็จทุกประการ
สาธุ สาธุ สาธุ
นี่แหละเขาเรียกว่าของเก่าไม่เล่ามันก็ลืม ของยืมไม่ใช้มันก็หาย คนตายก็หายใจไม่ออก คนถูกหลอกหมดเนื้อหมดตัว อันนี้นะ
หลวงแม่เจ้าค่ะ พูดถูก
อีกแล้ว
เอามัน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 ก็อยู่ใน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 คือเดี๋ยวหลวงแม่จะจะจะแปลให้ฟัง
จ้า